พัฒนาการเด็กสมวัย สร้างสรรค์สังคมผู้สูงวัยเข้มแข็ง และมันก็เป็นเรื่องจริงครับที่ในชุมชนเนี่ยในหนึ่งบ้านจะพบว่าเด็ก0 ถึง 5 ปีจะอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุ เนื่องจากวัยอื่นต้องไปทำงานนอกพื้นที่นอกบ้าน ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่ประสานพลังให้สังคมผู้สูงวัยเนี่ยที่เข้มแข็งหันกลับมาดูและก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้สมวัย มันก็เลยเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่บอกว่าเด็กพัฒนาการสมวัย สร้างสรรค์สังคมผู้สูงวัยให้เข้มแข็งครับ โครงการนี้จะมาสนับสนุนหลายด้านนะครับ สนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้นะครับที่ทำให้อสมที่มีความรู้เดิมอยู่แล้ว ต่อยอดความรู้ใหม่ที่ตรงทฤษฎีและก็วิชาการ อันนี้มันจะเพิ่มให้ตัวอสมเองนะครับ มีศักยภาพแล้วกล้าที่จะออกชุมชน กล้าที่จะให้คำแนะนำดังนั้นเนี่ยตัวอสมของห้วยงูที่ผ่านการอบรมทำให้อสมมีความมั่นใจ พอคนในชุมชนรู้ว่ามีโครงการนี้เข้ามา ก็มีความเชื่อมั่นกับอสมมากขึ้น กับอสมที่อยู่ในพื้นที่บวกกับองค์ความรู้ที่เราเพิ่มเติมให้จากโครงการ ก็เลยทำให้1อสมเชื่อมั่น บวกกับชาวบ้านเชื่อใจ มันก็เลยทำให้โครงการนี้มีประสิทธิภาพทั้งตัวผู้ประเมิน แล้วก็ผู้รับการประเมินด้วยครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้อบรมนะคะ คืออสมก็จะรู้แค่ว่าจะมีการไปประเมินชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็กแค่นั้น เพื่อเก็บข้อมูลส่งอนามัย แต่พอได้เข้าอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพอสมด้านสุขภาวะเด็กปฐมวัยเนี่ยก็ทำให้อสมรู้ขึ้นได้เยอะเลยค่ะว่าเด็กช่วงวัยประมาณกี่เดือนนะ2 เดือน 3 เดือนจะต้องมีพัฒนาการด้านใด เด็กขวบหนึ่งต้องมีพัฒนาการด้านใด และเราสามารถพัฒนาการเด็กให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเข้าไปทำกิจกรรมอะไรเราก็สามารถแนะนำผู้ปกครองอะไรเงี้ยผู้ปกครองก็สามารถทำตามเราได้ เด็กก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่ในวัยเรียนนั่นเอง
หลักๆกับผมจะทำงานกับ ทางกลไกเป็นหลัก เพราะว่าที่เนี่ยเขามีความเข้มแข็งในเรื่องของการทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว เราจะเจออสมทั้งหมดเนี่ยโดยการที่เราจะมีเวทีประชุมคณะทำงาน แล้วผมก็จะลงไปเยี่ยมบ้านกับอสมรายหมู่อสมของห้วยงูเนี่ยครับประมาณสัก 90% เลยเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเขาจะทำกิจกรรมร่วมกันในโรงเรียนผู้สูงอายุ ตัวนี้เขาก็จะเป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน โดยที่จะมีคุณหมอเนี่ยกำกับติดตามการดำเนินงาน แล้วก็จะมีฝ่ายของเทศบาลที่จะเป็น ในเรื่องของงบประมาณนโยบายที่จะขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน
จากโครงการที่มีโครงการนี้เข้ามานะคะ ทาง เทศบาลตำบลห้วยงูเนี่ยค่ะมุมมองก็จะเปิดกว้างขึ้นนะคะ การดูแลเด็กก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่า0ถึง3ปีเท่านั้นนะคะ เราจะต้องมีการดูแลเด็กที่อยู่ในกลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนของสพฐในพื้นที่นะคะ กลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะคะ เด็กที่อยู่ในชุมชน เด็กที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าที่เราควรดูแลในพื้นที่ของตำบลห้วยงูให้ มีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เห็นกระบวนการหรือว่าระบบการเฝ้าระวังหรือว่าการดูแลเด็กเนี่ยที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะผ่านระบบของอสม.ซึ่งมีความรู้พื้นฐานด้านสุขภาพอยู่แล้วผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงถึงครูอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็ครอบครัวของเด็กๆเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอกให้ด้วยนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราเจอเด็กที่มีปัญหาเราอาจจะส่งต่อหน่วยงานของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พัฒนาชุมชนนะคะกศน.หรือว่าทางหน่วยงานกาชาดให้เป็นทีมงานที่เราประสานงานเกี่ยวกับการเฝ้าระวังเมื่อเจอเด็กที่มีปัญหาหรือว่ามีพัฒนาการที่ไม่สมวัยค่ะ
ระบบการส่งต่ออันนี้มันก็เกิดขึ้นครั้งแรกกับห้วยงูหลังจากได้รับโครงการเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเปิดเวทีคุยกันระหว่างภาคีเครือข่ายดังนั้นในตัวของระบบของการประชุมในครั้งนั้นทำให้เรารู้เรื่องของการที่จะส่งต่อข้อมูล เด็กกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังในข้อมูลของอสม.มันตรงกับข้อมูลของครูศูนย์เด็กเล็กนั่นหมายความว่าคุณภาพของอสม.ที่ผลิตจากโครงการนี้สามารถมีความเทียบเท่ากับครูเด็กก่อนปฐมวัยสิ่งที่เราเกิดก็คือการไปผลักดันช่องส่งต่อผู้ป่วยหรือเด็กที่มีพัฒนาการไม่สมวัยในโรงพยาบาลชุมชนซึ่งขณะนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเองก็รับลูกนะครับกำลังจะเปิดช่องว่างที่จะส่งต่อเด็กที่มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
แต่พอมีงานด้านเด็กเข้ามาเนี่ยเขามองว่าเราควรจะใช้เป้าในเรื่องงานด้านเด็กก็คือต้องการให้เด็กทุกคนในชุมชนเนี่ยมีพัฒนาการสมวัยเราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุมาทำให้เด็กมีพัฒนาการสมวัยแล้วก็กลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาเรามีจุดเด่นเรามีภูมิปัญญาอะไรบ้างในสมัยก่อนแล้วเราสามารถเอากลับมาใช้ทำให้เด็กสมัยนี้ มีพัฒนาการที่สมวัยมันก็ทำให้เกิดการ รวมกลุ่มกันจากโรงเรียนผู้สูงอายุมาทำของเล่นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นการใช้ภูมิปัญญาของผู้สูงอายุมาส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการสมวัย
ผู้สูงอายุของตำบลห้วยงูเราเลยคิดว่าเราจะเรียงร้อยถ้อยคำยังไงให้เด็ก กับผู้สูงอายุมาประจบกันได้เราต้องเป็นต้นแบบก่อนเลยก็ให้ผู้สูงอายุเราลองคิดมาแต่ละเรื่องที่เราเคยทำตอนเล่นเด็กๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลยต่อไปนะอนาคตนะครับหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันเราจะส่งเสริมว่าลองทำของเด็กเล่นแต่ละหมู่มาประกวดกันที่ซึ่งของเล่นที่ทำมาประกวดกันเนี่ยสรุปแล้วสุดท้ายก็ไปอยู่ศูนย์เด็กเล็กไปให้ศูนย์เด็กเล็กแต่ละศูนย์ของตำบลห้วยงูเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้
นะครับในตัวโครงการเนี่ยผมมองว่าผู้สูงอายุเข้าใจว่าเขาต้องส่งเสริมอะไรบ้างนะอันที่หนึ่งอันที่สองเขาต้องร่วมเฝ้าระวังอะไรบ้างสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยมันสามารถมีส่วนสำคัญทำให้เด็กแข็งแรงโครงการนี้มันทำให้เขามองว่าเขามีเวทีที่จะแสดงบทบาทผลิตของเล่นนำของเล่น ไปเฝ้าระวัง และก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ถ้าเมื่อไหร่ก็ทำกิจกรรมเดียวกันได้ แล้วกิจกรรมนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาครอบครัว แล้วก็มีประโยชน์ต่อการเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่ตรงกับโครงการ อันนี้มันทำให้เกิดความสำเร็จและเกิดความชัดเจนครับ